ค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำผัดบวบหอมใส่ไข่นะคะ ก็ตั้งกระทะแล้วนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมเจียวลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเมื่อกี้ก็ลืมนะคะ ปั่นไปซื้อของลืมปิดแก๊สดูดีว่าไฟไม่แรงมากไปแป๊บเดียวนะคะ ไม่งั้นกระทะไหม้หมดแล้วเนี่ยนะตรงนี้ลืมนะคะ วันนี้ก็ <laughs> พาแขนไปโรงพยาบาลกลับมาจนบ่าย 2นะคะ สองโรคเลยนะคะ เพราะว่า เป็นภูมิแพ้ด้วยยาภูมิแพ้ก็หมด แล้วก็มันแพ้ดอกหญ้ามาจากบ้านคันทั้งตัวนอนไม่หลับ วันนี้ความดันขึ้น <laughs> หมอถามเลยว่า ปกติเป็นไหมบอกว่า มันนอนไม่หลับช่วงนี้คัน คันขาเกาจนขาเลือดไปหมดเลยนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็จะเจียวไข่ให้สุกก่อนนะคะ เราใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ชอบทานมันเนาะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำมันหอยใส่ลงไปด้วยนะคะ คั่วไข่ให้แห้งก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ผัดบวบหอมนะคะ บวบหอมมา ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไปเลยนะคะ บวบไม่ค่อยสดนะคะแม่ค้าเขาเหมือนมันค้างคืนเลยนะ ต้องซื้อมาแล้วผัดเลย ให้บวบกับไข่เซ็ตตัวเข้ากันนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเติมน้ำไปก่อนนะคะเพื่อนๆก่อน น้ำเฉาะแฉะเฉาะแฉะนะคะคลุกคลิก <laughs> เด็กๆชอบคลุกนะคะ ก็เมย์จะยังไม่คนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมันจะคาวนะคะ เมย์ก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะ เพราะว่า จะไม่ให้ผักเละมากนะคะ เพราะว่าเป็น บวบหอมนะคะ มันจะนิ่มง่ายนะคะเมย์ก็จะใส่ปรุงรสไปด้วยภูเขาทองแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตัดน้ำตาลนะคะตัดโดน้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็รสดีนะคะรสดี เปิดซองไว้เป็น อากาศชื้นเข้าไปได้ <laughs> เป็นก้อนเลยนะคะต้องรีบใช้ให้หมด ซื้อซองใหม่มาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะได้อันเก่าเนาะกินให้หมด น้ำมันหอยนะคะ ก็วัน ก่อนก็ไป ซื้ออุปกรณ์เครื่องครัว <laughs> เก็บไว้นะคะ กลับมาจากบ้านก็ตรวจเช็คของ จะชิมรสนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บวบหอมมันจะสุกง่ายนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ อร่อยแล้ว โอเคนะคะ เป็นน้ำนะคะ แล้วก็ชอบเป็นน้ำๆนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ ผัดบวบหอมใส่ไข่ของเมย์นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจเมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำ <laughs> ผัดพริกแกงถั่ว ผัดพริกแกงหมูนะคะ ใส่ถั่วนะคะ เมย์ก็หมักหมูไว้แล้วนะคะ เมย์ก็ตั้งกระทะนะคะ ก็เมื่อกี้ก็เมนูผัดบวบหอมกับใส่ไข่เสร็จไปแล้วนะคะ ก็ผัดพริกแกงนะคะ หมูนะคะ ไม่รู้พริกแกงจะเยอะไปหรือเปล่านะคะ ว้าว เดี๋ยวก็จะผัดพริกแกงกับน้ำมัน ให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขอเบาไฟนิดนึงนะคะ ไฟแรงไปนะคะ แกงมากๆเลยเพื่อนๆค่ะ หมูเมย์ก็ซื้อหมูที่เขาหั่นมาแล้วนะคะ ก็มาหมักนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันพืชฟ้าเหลืองนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้หมูนุ่มนิ่มน่ารับประทานนะคะ ก็เป็นสูตรใครสูตรมันนะคะเพื่อนๆค่ะ หมูก็จะไม่เหนียวนะคะ เวลาทานเนาะ เหนียวง่ายนะคะ นี่ก็จะผัดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ กับพริกแกงนะคะเพื่อนๆค่ะ หอมมากเลยนะคะพริกแกงร้านนี้ตลาดติดแอร์นะคะพริกแกงตลาดติดแอร์ ไม่รู้จะทำอะไรทานนะคะ เมนูก็วนๆเวียนๆ ก็เมย์ก็จะใส่น้ำปลาสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะไม่รวนหมูนะแต่ว่าใส่ไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นผัดพริกแกงบางทีพริกแกงก็เติมมาบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็นิดหน่อยนะคะ ผัดหมูให้สุกนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใส่ถั่วแล้วก็ถั่วมันจะสุกเร็วนะคะจะไม่กรอบ นี่ก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะเวลาใส่ผักน้ำจะคลุกคลิกน่าอร่อยนะคะ เติมลงไปก่อนเลย อ๋อ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยไปก่อน ว้าว เยอะไปไหมคะ เพราะว่าเราหมักหมูไว้บ้างแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ รสดี รสดีหรือคนอร์ก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลทรายตัดโดนิดหนึ่งนะคะ ใครชอบหวานก็เยอะก็ได้นะคะ แต่เมย์ไม่ค่อยทานหวานเท่าไหร่ ตัดโด ใครชอบผงนัวก็ผงนัวใส่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเคี่ยวหมูนิดนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะใส่ถั่วเลย ก็พอได้ที่แล้วนะคะ หมูก็น่าจะแบบนิ่มแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ ถั่วเมย์ก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เมย์ก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เวลาน้อยเหลือเกินนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดจากบ้านนะคะ เมย์ก็ซอยไว้นะคะ วันนี้เมย์ไม่ได้อยู่บ้าน กลับมาก็บ่าย 2 แล้วนะคะ เพื่อนๆ กว่าจะถึงบ้าน รอให้ถั่วแบบสุกนิดหนึ่งนะคะ ถั่วก็นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ จะเขียวแล้วก็กรอบน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะหมักไว้นะคะ เมย์ก็จะชิมรสนิดนึงนะคะ อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถั่วจะไม่กรอบนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครชอบถั่วกรอบก็ไม่ต้องผัดให้มันสุกเละนะคะ อร่อยนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามรับชมคลิปนะคะ ผัดพริกแกงถั่วนะคะ ผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ กล้องเมย์ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แบบหน้าจอมันมืดไปเองค่ะเพื่อนๆ อยู่ๆก็ดับไปเองนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ Thank you so much, my friend, for your support my May channel all the time and for you watching the video. กี้ <laughs> Cooking yummy นะคะ Thank you. Bye bye. Love love ค่ะ Bye ค่ะ.